สวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนๆที่เคารพรักทุกท่านครับขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังและกดไลค์ให้ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ คลิปที่แล้วคุยในเรื่องของการฝึกมโนมยิทธิ แต่เป็นการฝึกคนเดียวซึ่งผมแนะนำ นะฮะผมน่าจะเป็นคนเดียวที่แนะนำเรื่องการฝึกคนเดียวซึ่งก่อนหน้านี้ผมคิดมานานนับปีว่าจะทำยังไงให้ท่านผู้ชมไปลองฝึกคนเดียวได้โดยที่ไม่ต้องมีครูผู้แนะนำอยู่ตรงหน้าผมก็คิดได้นะครับก็คิดได้ก็คือเปลี่ยนตอนที่ผู้แนะนำสอบถามนำจิตของเราเนี่ยสอบถามสอบจิตของเราในแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยผมก็ให้ท่านเปลี่ยนเป็นกำหนดจิตนึกถึงพระพุทธเจ้าเพียงองค์เดียวเท่านั้นเมื่อเรานึกถึงใครในโลกแห่งความเป็นทิพย์เนี่ยท่านจะมานะครับเมื่อท่านมาแล้วเราก็ให้ท่านเนี่ยนำดวงจิตของเรา ก่อนที่จะมาฝึกมโนมยิทธินี้ไม่ใช่ย่ำต๊อกมาจากที่ไม่รู้อะไรเลยนะครับแล้วมานั่งมโนไปอันนี้ไม่ใช่หมายถึงว่าท่านต้องมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของสมาธิมาแล้วแล้วทำตามกระบวนการขั้นตอนแนววิธีการฝึกที่ฟังจากหลวงพ่อมาแล้วมีความเข้าใจนะครับแล้วผมก็มาแนะนำในเรื่องของการวางอารมณ์จิตตั้งแต่ที่เรากราบ พระพุทธเจ้าซึ่งพระองค์ เสด็จมายืนอยู่ตรงหน้าเราแล้วนะครับตอนนั้นอารมณ์เราเป็นทิพย์นะครับไม่ใช่อารมณ์ย่ำต๊อกที่ฟุ้งซ่านมาโดยตลอด นะฮะแล้วพอพูดถึงจุดนี้ในคลิปที่แล้ว EP 1 เมื่อคืนผมก็ฝันถึงหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านก็มานะครับท่านก็มาผมก็เลยมา ทำ EP 2 ในวันนี้เลยตอนแรกว่าอาจจะเว้นไปสักหน่อย เลยทำวันนี้เลยแล้วกันถ้าเป็นการฝึกที่มีครูอยู่ตรงหน้าเขาจะสอบถามว่าใครอยู่ตรงหน้า แต่งกายอย่างไร แต่ผมให้ท่านกำหนดนึกถึงพระพุทธเจ้าตั้งแต่รอบแรก ในตอนที่จิตท่านเป็นอุปจารสมาธิแล้วพระพุทธเจ้าผมเชื่อว่าจัพพรรณรังสีของพระองค์ก็จะทรงส่งมานะฮะยืนอยู่ตรงหน้าเราและให้ท่านยึดพระพุทธเจ้านั้นนำเราตลอดในการฝึก วันนี้ผมจะนำท่านไปแค่ชั้นจุฬามณีเจดีย์สถานก่อน และจะไม่ให้มองอะไรมากมาย ตอนนี้มันเป็นการฝึกใจและเป็นการฝึกคนเดียวมันพิเศษอยู่ตรงนี้คือการฝึกคนเดียวนะครับท่านลองปฏิบัติกันดู ไม่มีใครนำควบคุมกำลังใจของท่านในขณะฝึกได้นะฮะเมื่อกราบ ตอนที่แล้วเมื่อกราบพระพุทธเจ้ากราบไปที่พระบาทของพระองค์แล้วนะครับให้เรากำหนดจิต พูดกับพระพุทธเจ้าตรงหน้าว่า ขอองค์พระผู้มีพระภาคเจ้าได้โปรดสงเคราะห์ อธิสมานกายของข้าพระพุทธเจ้าดวงจิตของข้าพระพุทธเจ้าให้มีความเป็นทิพย์สามารถ ติดต่อสื่อสารรับรู้รับเห็นทุกสิ่งในสภาวะ ตามความเป็นจริงทุกๆประการด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้าให้กำหนดจิตแบบนี้ นะครับแล้วใช้ใจสัมผัสดูใจที่รู้สึกอย่างไรในตอนแรกให้เชื่อตามใจที่รู้สึกในขณะนั้นดวงตาเราไม่ได้ใช้เราใช้ใจเพราะนี่คือมโนมยิทธิฤทธิ์ทางใจ นะครับในช่วงที่เราได้กราบพระพุทธเจ้านั้นอารมณ์ใจเรามันเป็นทิพย์ นะครับก่อนที่จะมาถึงจุดนี้ท่านปฏิบัติตามขั้นตอนมาแล้วนะครับไม่ใช่ย่ำตอกมานะครับแล้วมานั่งคิดห้ามเด็ดขาด เมื่อ กำหนดจิตบอกพระองค์เรียบร้อยแล้ว นะครับให้เราบอกต่อว่าขอพระองค์ ได้โปรดทรงนำ ดวงจิตของข้าพระพุทธเจ้าไปที่พระจุฬามณีเจดีย์สถาน ให้ กำหนดเพียงเท่านี้ นะครับแล้วดูอีกทีว่าจิตของเรารู้สึกอย่างไรรู้สึกว่าตามพระองค์ไป รู้สึกว่ายืนอยู่ตรงไหนซึ่งตรงนี้แล้วแต่กำลังใจของท่านนะครับเพราะเป็นการฝึกครั้งแรกบางทีท่านอาจจะขมุกขมัวความรู้สึกมันก็ไม่ชัดเจนแจ่มใสคนส่วนใหญ่ที่ฝึกเนี่ยถึงแม้มีครูอยู่ตรงหน้าก็จะไม่ยอมเชื่ออารมณ์ตัวเองจะมีการยั้งคิดไต่ตองประมวลผลอันนี้เป็นระบบประสาทที่เราใช้กับทางโลกเราห้ามนำไปใช้ในทางจิต เพราะตอนนี้เราฝึกจิตโดยเฉพาะเป็นการฝึกพิเศษคือมโนมยิทธิฤทธิ์ทางใจ ให้เราเชื่อจิตในแวบแรกนะครับเมื่อจิตรู้สึกว่าไปถึงพระจุฬามณีเจดีย์สถานแล้ว ให้เรา ลองมองกลับมาที่อธิสมานกายกายทิพย์ของเราว่าเราแต่งกายอย่างไร ให้มองแค่นี้อย่าไปมองอย่างอื่นนะครับอย่าไปชมนกชมไม้เหมือนเดินเที่ยวงานวัดอันนี้จิตเรามันจะเฝือ นี่คือแบบการฝึก คนเดียวผมป้องกันไม่ให้กำลังใจของท่านเฝือ นะครับให้คุมอยู่แค่วงแคบๆจิตเรามันรู้สึกว่าแต่งกายแบบไหนให้เชื่อว่าเป็นแบบนั้นไปก่อนนะครับหรือถ้าหากว่าจิตของเราเริ่มรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรชัดเจน จิตรู้สึกมันขมุกขมัวหรือมันมืดมนนะครับให้เราใช้อารมณ์วิปัสสนาญาณทุกครั้ง อารมณ์วิปัสสนาญาณคือการพิจารณาโลกพิจารณากาย เราจะนิยมโลกหรือเปล่า เราจะนิยมร่างกายไหมถ้าเราตายเวลาเนี้ย เราจะยอมไหมตายแล้วเราจะไปไหนคือไปดินแดนพระนิพพานไหม ถ้าเราตัดใจได้แบบนี้อารมณ์ทางโลกมันไม่เข้ามาอยู่ในจิตของเรา ความรู้สึกของจิตจะ ชัดเจนแจ่มใสมากขึ้นนะครับแล้วก็ให้ปฏิบัติไปต่อนะครับเข้าไปในพระจุฬามณีเจดีย์สถาน เมื่อเข้าไปแล้วนะครับให้กำหนดจิตต่อองค์พระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ขอนี่ผมกระชับนะครับ ขอพระองค์ทรง บันดาลให้กายทิพย์ของข้าพระพุทธเจ้าแยกออกเท่ากับจำนวนของ ปริมาณเทวดาและพรหมที่มีอยู่ในพระจุฬามณีนี้ หลังจากนั้นเมื่อสิ้นคำประโยคนี้แล้วแล้วสังเกตดูว่า ให้ใช้ใจนะครับไม่สังเกตให้ใช้ใจดูแวบเดียวนะครับคือแวบแรกที่รู้สึกว่ากายเราแยกหรือยัง ให้มองแค่นี้ก่อนพอกายแยกปั๊บให้กำหนดจิตกราบลงไป จะกราบใครก็แล้วแต่ให้โฟกัสแค่เท่านี้ก่อนอย่ากระจายความคิดความรู้สึกของจิตออกไปเดี๋ยวจะเฝือ กราบเสร็จแล้ว เราต้องกลับนะครับเราต้องกลับก่อน เพราะว่าถ้าไปต่อเดี๋ยวท่านจะงงผมพยายามพูดให้สั้นและกระชับที่สุด วันนี้ให้ท่านมาแค่พระจุฬามณีและกราบเทวดาและพรหมในพระจุฬามณีเมื่อกราบเสร็จแล้ว และกราบไปที่พระบาทของพระพุทธเจ้า ขอบคุณพระองค์ท่านที่ทรงเมตตาสงเคราะห์นำดวงจิตเรามา ที่บนพระจุฬามณีเจดีย์สถานยังไม่ต้องไปดูอะไรอย่าไปอยากเห็นอยากรู้อะไรนะครับวางนิวรณ์ห้ามตั้งแต่ตอนต้นแล้วแล้ววางจนถึงตอนนี้ด้วยนะครับ กราบเสร็จแล้วให้ค่อยๆถอยจิตออกมาให้มันอยู่ที่กายของเราอย่าลืมตานะครับห้ามลืมตาฉับพลันทันทีเด็ดขาด ค่อยๆนึกรู้สึกกายของเรารู้สึกที่ลมหายใจของเรา สักพักหนึ่ง แล้วเราจึงค่อยๆลืมตาขึ้น ทำไมผมถึงบอกให้ทำแบบนี้หลวงพ่อก็บอกให้ทำแบบนี้เพราะถ้าเราลืมตากระทันหันเลยไม่ว่าจะเป็นตอนฝึกตอนที่ออกไปตั้งแต่ตอนแรกแล้วเนี่ยจิตที่ออกไปเนี่ยถ้าเราลืมตาระหว่าง ท่ามกลางนั้นเนี่ยมันจะสะเทือนกายในของเราเขาเรียกมันสะเทือนกายทิพย์มีผลเสียต่อกายทิพย์กายในของเรานะครับก็ต้องทำตามแบบนี้ คนที่จะมาเรียนด้านจิต นะฮะหรือที่ฝึกได้สำเร็จเนี่ยเขาฝึกกันแบบโง่ๆก็คือต้องเชื่อผู้แนะนำ นะหรือไม่ก็ฉลาดไปเลย ถ้าหัวสมองปานกลางเนี่ยมันจะลังเล ยั้งคิดไม่เชื่อ จะรู้ดีกว่าผู้แนะนำนะครับถ้ารู้ดีแล้วก็คงต้องฝึกเองไม่ต้องฟังแนะนำจากใครอันนี้ผมไม่ได้มาว่าเพื่อนๆท่านผู้ชมนะครับผมเอาปัญหาที่เกิดขึ้นกับผู้ฝึก 90% เนี่ยมาพูด เพราะว่าผมเข้าใจตอนฝึกใหม่ๆแต่ตอนฝึกใหม่ๆเนี่ยผมเป็นคนโง่ ผมเชื่อผู้แนะนำอย่างเดียวเลยผมไม่มาลังเลยั้งคิดเลยพอสิ้นคำสั่งบอกว่าจิตรู้สึกอย่างไรผมตัดสินใจตามนั้นทันทีแล้วผมก็ไปได้จนมาทุกวันนี้ผมหาวิธีในการที่จะมาแนะนำให้ท่านฝึกทางไกลโดยที่ท่านฝึกอยู่คนเดียวให้ทำตามนี้และหาวิธีในการคุมกำลังใจของท่านผู้ชมไม่ให้เฝือ มันจะเฝือก็ต่อเมื่อท่านดูนู่นดูนี่ดูอะไรต่ออะไรแล้วมีความลังเลสงสัยประมวลผลอันนี้จบครับ ล้มเหลว นะฮะให้ทำตามแบบนี้อย่างเข้มงวด และถอยกลับ ไปแค่ชั้นจุฬามณีแล้วถอยกลับมาอยู่ที่กายของเรา เอาเพียงเท่านี้ก่อนทำแบบนี้ทุกวันท่านผู้ชมที่ลองไปปฏิบัติแล้วมีความติดขัดหรือมีปัญหาอะไรตรงไหนนะครับคอมเมนต์เข้ามาสอบถามแล้วผมจะแนะนำไปทีละขั้นทีละตอน นะครับแนะนำไปทีละขั้นทีละตอน เพื่อให้ท่านมีความเข้าใจกระจ่างชัดจริงๆ นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านและขออนุโมทนาจิตกับทุกท่านที่มีใจอยากปฏิบัติก็มีอยู่บ้างครับที่ปฏิบัติ ก็มีอยู่บ้างจำนวนหนึ่งใน FC ของผมที่เข้ามารับชมนี้นะครับขอให้ท่านค่อยๆประคับประคองจิตใจแต่ต้องทราบนะครับว่าก่อนที่จะมาฝึกมโนมยิทธินี้ท่านจะต้องปฏิบัติกายปฏิบัติใจมาแบบไหนผมคงไม่ต้องย่ำต๊อกมาอธิบายท่านฟังใหม่นะครับขอให้ท่านทำตามแบบที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำสอนมาแล้วถ้าฝึกคนเดียวก็ให้ทำตามแบบที่ผมแนะนำนี้โดยมี ฐานมาตรหลักจากหลวงพ่อแนะนำไว้ปฏิบัติตามมันไปผมเปลี่ยนตรงไหนให้ทำตามผมเพราะว่าท่านฝึกคนเดียวไม่มีครูผู้ฝึก แนะนำควบคุมท่านอยู่ตรงหน้าเพราะฉะนั้นท่านจะทำตามแบบที่มีผู้แนะนำไม่ได้นะครับให้ทำตามนี้มีผลเป็นแบบไหนอย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับผมก็ ขออำนวยอวยชัยให้ทุกท่านมีกำลังใจชนะอุปสรรคชนะกิเลส กิเลสถ้าเราปล่อยมันไม่ยอมควบคุมมันมันก็จะได้ใจล้นหัวเราครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังและกดไลค์ให้ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ